วิชาภาษาไทย โดยมิสสุนิสาและมิสบุญศรี สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในรายวิชาภาษาไทย สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาทำแบบฝึกหัด ในทักษะภาษาต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะทำหน้า 102 ถึง 104 นะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วนักเรียนหยิบทักษะภาษาขึ้นมาเลยค่ะ นักเรียน หยิบหนังสือแล้วก็เปิดไปที่หน้า 102 เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ ต่อจากคราวที่แล้ว ต่อไปเป็นข้อ 2 นะคะ เรียงอักษรต่อไปนี้ให้เป็นคำที่ถูกต้อง มีคำว่าอะไรบ้าง ดูข้อ 1 นะคะ ข้อ 1 นี่ก็ให้คอควายลอลิง สระโอนอหนูงองู นอหนูสระอิแล้วก็ไม้เอกเป็นอะไรนักเรียนลองคิดดูนะคะ ข้อ 2เขาให้คอควายทอทหารสระเอสระโอนอหนูลอลิงสระโอยอยักษ์สระอี ข้อ 3สระเอสอเสือไม้ติดคูตอเต่ามอมาลอลิงสอโซ่สระเอลอลิงกระไรลองคิดดูนะคะว่าจะเป็นคำว่าอะไร ข้อ 4วอแหวนนอหนูหันอากาศตอเต่ารอหันกอไก่มอมา และข้อ 5 สุดท้าย <coughs> สระอาออ่างชอช้างสระอายอหญิงรอเรือกอไก่ลองคิดดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบพร้อมๆกัน เดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกันนะคะ ข้อ 1 คำตอบที่ได้ก็คือคำว่าโคลนนิ่ง นะคะ ข้อ 2 คำตอบที่ได้ก็คือเทคโนโลยี ข้อ 3 คำตอบที่ได้ก็คือสเต็มเซลล์ นะคะ ข้อ 4 นวัตกรรม และ ข้อ 5 สุดท้ายคำว่าอาชญากรค่ะ ต่อไปข้อ 3 นำคำจากข้อ 2 มาแต่งประโยค คำจากข้อ 2 ก็คือมีคำว่าอะไรบ้างนะคะข้อ 1 ก็คือคำว่า cloning นั่นเอง ข้อ 2 เทคโนโลยี ข้อ 3 สเต็มเซลล์ข้อ 4 นวัตกรรมแล้วก็ข้อ 5 อาชญากร นะคะเดี๋ยวเราจะมาแต่งประโยคกัน เดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกันนะคะสำหรับการแต่งประโยค แต่บอกไว้ก่อนนะคะ นักเรียนแต่งประโยคเนี่ยนักเรียนไม่จำเป็นต้องลอกตามมิสนะคะ นักเรียนคิดว่านักเรียนแต่งได้ดีกว่านี้ก็แต่งไปเลยนะคะ ไม่มีผิดนะ อันนี้คือมิสแต่งให้ดูคร่าวๆเท่านั้นเองว่าเป็นแบบนี้นักเรียนคิดแตกต่างก็ไม่ผิดนะคะมาดูเลยข้อหนึ่งคำว่าโคลนนิ่งนะ การโคลนนิ่งครั้งแรก กับสัตว์คือแกะดอลลี่ นะคะ ข้อ2คำว่าเทคโนโลยี ปัจจุบันมนุษย์เราใช้เทคโนโลยีในการดำเนินชีวิต ข้อ3คำว่าสเต็มเซลล์นะคะเอามาแต่งได้เป็นสเต็มเซลล์สามารถนำมาใช้ประโยชน์ในการแพทย์ได้ ข้อ4คำว่านวัตกรรม นะคะ ในชีวิตประจำวันของเรามีการนำนวัตกรรมมาใช้ ในหลายด้าน และข้อ5คำว่าอาชญากร หากพวกเรายังคงใช้ชีวิตอย่างประมาท พวกอาชญากรก็จะมีโอกาสในการล่อลวงเราได้ง่ายๆ อันนี้เป็นเพียงตัวอย่างเท่านั้นนะคะ ต่อไปข้อ3ฝึกการใช้ภาษานะคะ ข้อ1เขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่มีความหมาย เกี่ยวข้องกับคำว่าสายลับนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกัน อันแรกข้อความแรกนะคะ เป็นทั้งบุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวน นักเรียนคิดว่าใช่หรือไม่ ลองคิดดูนะคะ 2 เป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษ 3 เป็นหน่วยงานที่มีเครือข่าย 4 มีผู้บังคับบัญชา แล้วก็ ทำงานแบบใต้ดินไม่เปิดเผยต่อที่สาธารณะ ลองคิดดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกัน ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกัน นะคะ ข้อแรก ที่เขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายหน้าข้อความที่มีความหมายเกี่ยวกับคำว่าสายลับนะคะ ข้อแรกเป็นทั้งบุคคลและองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการสืบสวนสอบสวน อันนี้เกี่ยวข้องค่ะ เพราะนั้นถูกนะคะ ข้อ2เป็นหน่วยงาน ปฏิบัติการพิเศษ อันนี้ก็ใช่ นะคะ ข้อ3เป็นหน่วยงานที่มีเครือข่าย อันนี้ไม่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อ5มีผู้บังคับบัญชา แน่นอนต้องมี ถ้ามันเป็นองค์กรมันต้องมีผู้บังคับบัญชานะคะ แล้วก็สุดท้าย ทำงานแบบใต้ดินไม่เปิดเผยต่อที่สาธารณะ อันนี้แน่นอน ถ้าเปิดเผยมันก็จะไม่เป็นความลับนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 2 เขียนแผนภาพความคิดบอกลักษณะนิสัยและคุณสมบัติของผู้ที่เป็นสายลับ แผนภาพความคิดนะคะ ก็คืออะไรนั่นเอง mind mapping นะคะ นักเรียนนึกอะไรได้ นักเรียนใส่ลงไป 5 ข้อ 10 ข้อ เท่าไหร่นักเรียนโยงไปได้เลยนะคะลองคิดคร่าวๆดูก่อน เดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกันนะคะ เกี่ยวกับลักษณะนิสัยและคุณสมบัติของผู้ที่เป็นสายลับ ผู้ที่จะเป็นสายลับได้ดีนะคะ แน่นอนต้องมีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ 1. มีความคล่องแคล่วว่องไวนะคะ คล่องแคล่วว่องไวไม่พอต้องอะไรด้วย ฉลาด เด็ดเดี่ยว เด็ดเดี่ยวไม่พอต้องกล้าตัดสินใจที่จะทำอะไรนะคะ มีไหวพริบแน่นอน อันนี้มันต้องมาคู่กัน มีความรอบรู้ แล้วก็ที่สำคัญขาดไม่ได้ก็คือต้องเป็นคนช่างสังเกตนะคะ ต่อไปข้อหน้า 104 นะคะ ข้อ 3 เขียนแผนผังห้องเรียนหรือโรงเรียนของนักเรียนนะคะ โดยอันนี้เขาให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ นักเรียนจะเขียนแผนผังห้องเรียนหรือจะเขียนแผนผังของโรงเรียนก็ได้นะคะ แต่วันนี้มิสขอยกตัวอย่างการเขียนแผนผังห้องเรียนของนักเรียนมาให้ดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาดูคำตอบกันนะคะนักเรียนดูเลยนะคะ แผนผังที่มิสยกตัวอย่างวันนี้ก็คือเป็นแผนผังของห้องเรียนนะคะ ซึ่งห้องเรียนโดยทั่วไปก็จะแน่นอนประกอบด้วยกระดานดำต้องมี โต๊ะครูต้องมีนะคะ มีโต๊ะครู แล้วก็มีโต๊ะนักเรียนกี่คนก็ว่าไป แล้วก็อาจจะมีส่วนประกอบอาจจะเป็นตู้หนังสืออยู่ด้านหลัง หรืออาจจะเป็นบอร์ดหลังของห้องเรียนก็ได้นะคะ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดในวันนี้นะคะการบ้านที่มิสจะให้ในวันนี้นะคะก็คือข้อ 4 ข้อ 4 เขียนเรื่องเกี่ยวกับสายลับสืบสวนสอบสวนตามจินตนาการของนักเรียน การบ้านนี้นักเรียนเอาไว้ทำวันต่อไปนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้มิสจะไม่ส่งคลิปให้นะคะ คลิปของการเรียนต่อไปก็คือการให้นักเรียนทำการบ้าน เกี่ยวกับสายลับสืบสวนสอบสวนตามจินตนาการของนักเรียน ซึ่งการเขียนเรื่องตามจินตนาการมิสก็สอนไปแล้วนะคะ แล้วก็หน้า 105 คัดลายมือนะคะ อันนี้ฝากไว้สำหรับงานชิ้นต่อไปนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ เจอกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ